พี่ที่อยู่หน้าร้านอ่ะคือไม่เห็นเหมือนพอมันไหม้ปุ๊บอะค่ะ ตัวแรงความดันของไฟอะค่ะ มันแรงมากก็เลยทำให้เรามองเข้าไปแบบเหมือนไม่เห็นนะคะ คือแบบบุ้มเข้าไปเลยเราก็เลยวิ่งไปบอกที่ร้านหัวมุมค่ะ บอกว่าที่ร้านไฟไหม้ช่วยหน่อย มีพี่เขาติดอยู่ข้างในอะค่ะ
ก็เป็นควันที่เกิดจากหม้อแปลงสังเกตดีๆก็จะเห็นควันมันพุ่งออกมาจากหม้อแปลงล้วนๆเลย ไม่มีจากตรงอื่นไม่มีการ เกิดไหม้จากตรงอื่น
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องใหญ่วันนี้นะครับแน่นอนนะครับวันนี้จะคุยเรื่องที่เกิดขึ้นที่สำเพ็งเมื่อ2วันก่อน เหตุการณ์เพลิงไหม้ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต2คนนะครับ สังคมกำลังตั้งคำถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เบื้องหน้าเบื้องหลัง ปมเหตุเนี่ยมันมาจากหม้อแปลงลูกนั้นหรือเปล่าและตอนนี้อย่าลืมนะครับว่ามีหม้อแปลง ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย 60,000 กว่าลูกนะฮะ มันกำลังกลายเป็นสัญญาณอันตราย สำหรับ คนเมืองหรือไม่ นะฮะย้อนไปดูนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะทางกฟน.เนี่ย ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับทางการไฟฟ้านครหลวงออกแถลงการล่าสุดมานะครับ ยังไม่สรุปนะฮะว่ามันมาจากอะไรกันแน่ในแถลงการของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยบอกนะครับว่า ผู้เห็นเหตุการณ์สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากหม้อแปลงสถานี SD 12526 หรือสายสื่อสารที่อยู่บริเวณสถานีหม้อแปลงดังกล่าวซึ่ง ข้อเท็จจริง ต้องรอพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติสรุปสาเหตุของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ แต่วันนี้ผมเชิญผู้รู้2ท่านมานั่งคุยกันนะครับท่านแรกเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเป็นอาสาที่เขาไปช่วยดับไฟในเหตุการณ์ที่สำเพ็งนะครับครูเบียร์คุณภาคภูมิชัยสันทนะนะครับท่านเป็นผู้บังคับหน่วยบรรเทาสาธารณภัยศูนย์วิทยุนวมินทร์สวัสดีครับคุณเบียร์ครับ
สวัสดีครับผม
อีกท่านหนึ่งจะได้คุยกันนะอันนี้สำคัญนะครับเรื่องไฟฟ้านะครับหม้อแปลง และตอนนี้นะครับคนกำลังกังวลว่าหม้อแปลงที่มันเกิดขึ้นที่มันอยู่ตามบ้านเรือนประชาชนเนี่ยบางแห่งเนี่ยมันติดกับบ้านเลยเนี่ยนะ เราจะดูยังไงว่ามันมีความปลอดภัยมันจะเกิดเหตุซ้ำรอยที่สำเพ็งหรือเปล่าผมอยู่กับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับดร.สุพรรณ ทิพย์ทิพากรอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้คุณจะได้คุยกันนะเอาในเหตุการณ์ก่อนนะอาจารย์เดี๋ยวย้อนมาวิเคราะห์กันนะครับคุณเบียร์
ครับผม
วันนั้นเข้าไปได้คือไหม้ไปแล้ว
ไหม้ไปแล้วครับ
มันเห็นทันไหมว่ามันเกิดจาก จุดเริ่มตรงไหนฮะ
คือไปถึงเนี่ยครับเราเห็นว่ามันมีเปลวเพลิงอยู่บริเวณริมถนนแล้วครับเราจะไม่เห็นแล้วครับว่ามันมาเกิดจากตรงไหนที่เป็นจุดเริ่ม
มันเป็นทะเลเพลิงไปแล้ว
มันกระจายไปแล้วใช่ครับนะครับ
ตอนนั้นมันมีเสียงดังปุ้งปังปุ้งปังอะไรไหม
ก็จะมีเสียงช็อตของสายไฟอยู่นะครับตามเสาไฟฟ้าก็มีนะครับแล้วก็จุดตรงใกล้ๆหม้อแปลงก็ยังมีอยู่นะครับผม
ครับ ตลอดเวลาที่ไป
ใช่ครับนะครับตอนนั้นยังมี
ไฟมัน ลุกมีน้ำมันอะไรยังไงด้วยไหมฮะ
คือณตอนนั้นเนี่ยครับข้อมูลที่เราไปถึงเนี่ยเรายังไม่ได้ทราบว่าประเภทของไทป์ของหม้อแปลงชุดนั้นเป็นแบบน้ำมันหรือเปล่าครับแต่เราเห็นว่ามันมีเปลวเพลิงลุกไหม้อยู่ที่รถละ
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ประเมินว่าในการที่เราจะเข้าดับเพลิงณจุด ดังกล่าวครับเราจะต้องควบคุมเพลิงไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการลุกลามนะครับทีมอาสาสมัครที่ถึงในพื้นที่ครับก็เริ่มใช้น้ำนะครับในการฉีด นะครับเพื่อป้องกันการลุกลามให้มันไปกว้างมากขึ้นนะครับก็ฉีดคุมไว้ก่อนนะครับในเบื้องต้นและรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งทางภาครัฐเองก็ดีนะครับทางสำนักป้องกันเองเนี่ยเข้ามาสนับสนุนอีกทีหนึ่งครับ
ครับ แต่มันไหม้เนี่ยคือมันไหม้ ไอ้ตรงบรรดาสายเห็นไหมตอนนั้นคือไปเนี่ยมันไหม้ละเลงหมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
มันเลยไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นหลักตรงไหนก่อนตรงไหนหลัง
ใช่ครับผม นะครับเห็นไหมครับว่าทีมอาสาสมัครที่ไปถึงเนี่ยครับก็จะมีการฉีดน้ำเพื่อป้องกันการลุกลามไปยังจุดอื่นๆที่มันยังไม่ไหม้อะครับนะครับเห็นนะครับหัวฉีดน้ำที่เห็นกันอยู่ครับว่าฉีดนะเพื่อลดอุณหภูมิความร้อนด้วยนะครับผม
การฉีดนี่ตอนนี้มันเป็นตอนแรกใช่ไหมเพราะตอนหลังเนี่ยระดมกันเป็น 20-30 หัวแล้วถูกไหม
ครับภาพนี้คือภาพแรกๆนะครับที่อาสาในพื้นที่ถึงนะครับแล้วก็ฉีด น้ำกันก่อนนะครับส่วนภาพที่เห็นนะครับที่ว่ามีหัวฉีดจำนวนมากนะครับที่ฉีดน้ำมวลน้ำเข้าไปในตึกมากๆเนี่ยครับคือต้องบอกก่อนว่าในเบื้องต้นนะครับทีมอาสาสมัครที่ไปถึงเนี่ย ทุกคนนะครับมีเจตนานะครับ ที่ดีเพื่อที่จะเข้าไปช่วยระงับเหตุ
ครับ
การที่ฉีดน้ำเนี่ยในมุมมองนะครับก็คือฉีดเพื่อป้องกันการลุกลามที่จะไปตึกข้างเคียงนะครับผม นะครับ
คือจำกัดวง
จำกัดวงครับเพื่อป้องกันการลุกลามนะครับผมนะครับผม
ทีเนี้ยไอ้เรื่องน้ำเยอะเนี่ยก็จะมีเรื่องน้ำหนักของน้ำหรือเรื่องสารเคมี ที่ฉีดเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะไฟจะลุกกว่าเดิมหรือเปล่า
ครับผม คือการที่ฉีดน้ำเข้าไปจำนวนมากถามว่า ถ้าเราฉีดนะครับฉีดเข้าไปเนี่ยมีผลกระทบกับโครงสร้างอาคารไหมมีครับนะครับเนื่องจากปริมาณของมวลน้ำที่เข้าไปในตัวตึกเยอะๆเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้การทรุดตัวของพื้น เร็วมากขึ้น
มันอมน้ำอะใช่ไหม
อมน้ำครับประกอบกับ วัสดุเชื้อเพลิงที่อยู่ภายในอาคารสองหลังดังกล่าวเนี่ยครับเป็นกลุ่มพวกพลาสติกเองก็มีครับกล่องกระดาษเองก็มีครับมันอาจจะอมน้ำอุ้มน้ำมันทำให้การ
ครับ
ทรุดของตัวอาคารเร็วมากขึ้น นะครับ แต่จุดดังกล่าวเนี่ยครับที่เราทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันนะครับซึ่งเขาก็ ยืนบัญชาการณจุดเกิดเหตุอยู่เราก็มาพูดคุยกันว่าขอให้มีการหยุดการใช้น้ำนะครับเรามีครับนะครับ
อ๋อ คืออันนี้คือตอนแรกต่างคนต่างมา
ใช่ครับคืออันนี้เป็นตอน
ลากหัวกันเข้าระดมเข้าไป
ใช่ครับผม
อ๋อพอสักพัก
พอถึงพักหนึ่งเราก็เริ่มมีการพูดคุยขอความร่วมมือกับกลุ่ม
อ่า
ที่เกี่ยวข้องครับอาสาสมัครเองก็ดีครับว่าขอให้หยุดการใช้น้ำ
อ่า
ก่อนนะครับเพื่อให้ทาง ผู้สั่งการประเมินนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่เข้ามาสนับสนุนบ้างนะครับเพื่อประเมินความเสี่ยงด้วยครับผม
อ่า ครับครับอ่ะผมสลับมาที่อาจารย์ฮะคนสงสัยทั้งบ้านทั้งเมืองเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพมาดูนะฮะหม้อแปลงก่อนเหตุการณ์เนี่ยควันขึ้นละอุเลยนะฮะแล้วก็มีคนถ่ายคลิป
อืม
เรียกช่างเรียกเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซมปรากฏไม่ทันการ เดี๋ยวอาจารย์ลองวิเคราะห์ดูนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์คิดว่ามันคงมีการละอุอยู่ข้างในนะฮะหรือยังไงฮะ
สมมติ
ควันเนี่ย
ในตัวหม้อแปลงเราพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นทางทฤษฎีที่จะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นหน้าที่ของกองพิสูจน์หลักฐานไป
ครับ
แล้วก็ยังมีหม้อแปลงที่มันชิดอยู่กับตัวอาคารในกรุงเทพชั้นในอีก 400 กว่าตัวอันนี้เราก็ต้องถือว่าเราไม่ได้แนะนำนะถือว่าเป็นช่วยกันส่องสายตากันดูนะช่วยกันคิดช่วยกันทำหม้อแปลง
อ่า ครับ เนี่ยภาพเนี่ยอาจารย์
ก็ เรานึกถึงว่าเรากระป๋องน้ำอัดลม
ฮะ
ไว้ในรถตากแดดสักพักหนึ่งมันก็เริ่มบวมใช่ไหมก็คล้ายๆอย่างเงี้ยไอ้น้ำ
ครับ
เขาก็พยายามไม่ให้ ไอ้ หม้อแปลงไม่อยากจะให้เกิดการบวมของทางด้านตัวถังก็พยายามจะ
อ่า
มีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยก็พยายามจะระบายความร้อนออกมาก็เลย
อืม
มีควันมีอะไรขึ้นมานะฮะคือการใช้งานของหม้อแปลงก็คิดว่าเราเสียบชาร์จมือถือใช่ไหมจากปลั๊ก
ครับ
หัวชาร์จยังร้อนเลยใช่ไหมใช้งานไปเรื่อยๆหม้อแปลงก็เหมือนกันแปลงระดับแรงดันสูง
อ่า
24,000 โวลต์
ครับ
แรงดันสูงเป็น380 โวลต์ไฟบ้านแล้วก็3เฟสนะถ้าเป็นเฟสเดียวก็220 โวลต์มันก็มีความร้อนสะสมข้างใน
ครับ
ก็ถ้ามันใช้งานเยอะๆในตัวเลขที่เขาเห็นบนตัวถังอ่ะ500แต่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย20 ปีผ่านไปอาจจะเหลือสัก400มันประสิทธิภาพต่ำลง
อ่า
นะ และการใช้งานจริงเขาแนะนำว่าหม้อแปลงไม่ควรใช้ 100% ของมัน
ครับ
อาจจะใช้แค่ 80% ตัวเลขจริงจริงๆเลยเนี่ยน่าจะประมาณสัก300ที่ควรจะใช้
อ่า
แต่300 kVA 300 kVA ก็คือ
ครับ
300,000 วัตต์ในทางไฟฟ้าสลับนะ
อ่า มันปริมาณมันเยอะแค่ไหน
นึกถึงว่าตู้เตารีดตัวหนึ่ง 2,000 วัตต์นะ
อ่า
ถ้าจ่าย300,000 กว่า วัตต์ก็ประมาณก็ 200-300 เตารีดอะนะ
รีดผ้าพร้อมกันเนี่ย
ยิ่งนะ
200-300ตัว
ยิ่งถ้าหน้าร้อนช่วงเที่ยงๆนี่ที่เกิดเหตุคนใช้เปิดแอร์เยอะ
อ่า
ก็อาจจะใช้งานตัว หม้อแปลงก็จะร้อน ร้อนปุ๊บอย่างที่เราบอกมันก็จะเกิดควันเหมือนกับหม้อต้มสุกี้เลย
อ่า
ข้างในหม้อแปลงก็เป็นถังมีขดลวดที่ใช้แปลงพลังงานแปลงศักดาเนี่ย
ครับ
นะ ใช้งานเยอะมันก็ร้อนน้ำมัน
มีแต่มีน้ำมัน
อย่างที่บอกว่าน้ำมันมันทำหน้าที่สองอย่างคือเป็นฉนวนไม่ให้ขดลวดมันเกิดการลัดวงจรอีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นตัวระบายความร้อน
อ่า
ใช้งานไปขดลวดมันร้อนนี่นะก็ถ่ายเทอากาศจาก ข้างนอกตัวถังมายังตัวขดลวดใช้น้ำมันมันก็จะช่วยแต่อย่างนี้เวลาร้อนร้อนร้อนไปน้ำมันเนี่ย
อ่า
มันจุดวาบไฟมันแค่ ถ้ามันติดไฟได้แบบ oil base นะ145ก็ติดไฟ
ครับ
ก็สามารถก็ลุกไฟได้ครับ
อ๋อมันก็เลยคิดอาจารย์คิดว่ายังไงไอ้มันก็คือมีไฟติดไฟอยู่ข้างใน มันก็เลย
คือ
มีควันออกมาลอยออกมา
มันจะมีความดันก่อน
อ่า
ถ้ามีความร้อนเนี่ยนึกถึงว่าเราเอากระป๋องน้ำอัดลมไว้ในรถ มันจะค่อยๆบวมใช่ไหม
ครับ อ่า
มันก็เหมือนกันกันเนี่ยในมันร้อนใช่ไหมตัวถังของหม้อแปลงก็จะค่อยๆมีความดันภายในแล้วก็จะมีกลไกที่เขาจะพยายามลดความดันภายในก็จะปล่อยแก๊สที่อยู่ข้างในออกมาปล่อยของเหลวที่อยู่ข้างในออกมาไอ้ของเหลวเนี่ยเวลาโดนออกซิเจน
ครับ
แล้วมันมีความร้อนอยู่มันก็ลุกไฟได้
อ๋อ
อันนี้เลยเป็นอยากจะแนะนำว่า oil type เนี่ย มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ ติดไฟแล้วเสี่ยงอยู่
คือระบบหมายถึงระบบหม้อแปลงที่มีน้ำมันอยู่ข้างใน
มันมีหลายระบบนะหม้อแปลงมันมีแบบ
อ่า
oil type น้ำมันติดไฟง่ายแล้วก็น้ำมันติดไฟยากจุดวาบไฟ300เซลเซียสหรือไม่ก็เป็นแบบ
อ่า
dry type ไปเลยซึ่ง
แบบแห้งนะ
แห้งไปเลยนะซึ่งราคา อาจจะแพงกว่าแหละแต่เราก็แนะนำนะว่าถ้าใช้20ปีหาออกมามันก็น่าจะถูกหน่อยนะก็น่าจะคุ้มแล้วก็ในจุดที่มีความ
อ่า
หนาแน่นของชุมชนเนี่ยการแล้วก็ตัวหม้อแปลงชิดกับกำแพงขนาดนี้ ถ้าเลือก
อันนี้ชิดไปนะเท่าที่อาจารย์เท่าที่ดูนะ
ชิดมากชิดมากๆเราดูในชิดมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็มีมาตรฐานไว้ว่าแนะนำจากกรมโยธาธิการนะว่า ถ้าชิด แล้วใกล้มากเงี้ยควรจะมีที่กั้น น้ำมันที่ลุกอาจจะลุกเพลิงไม่ให้เข้าหน้าต่าง
อ่าสมมติมันระเบิดมันจะได้ไม่โดนบ้านคน
ตรง ควรจะมีที่กั้น
อ่า
แต่เราไม่เห็นตรงนี้
เอออาจารย์นะผมถามหน่อยเวลามันเกิด การใช้ไฟเยอะๆเนี่ยระบบหม้อแปลงมันจะมีเซ็นเซอร์ไหมหรือจะมีตัดอัตโนมัติยังไงไหมฮะโอ้โหไม่งั้นมันโอ้โหแล้วชาวบ้านก็จะไม่รู้ว่าใช้
ผมดู
เยอะๆมันจะระเบิด
ประเด็นเนี่ย คุณเสถียรพูดในคุยข่าวเย็นเมื่อวานผมก็ติดตามแล้วพูดได้ถูกเลย
อ่า
ทาง เขาบอกว่ามี maintenance ตรวจแล้วปีที่แล้ว
ครับ ตรวจตามรอบ
คือตรวจตามรอบเนี่ย minimum maintenance คือดูว่ามันผ่านไหมแต่หม้อแปลงที่20ปีอย่างเงี้ยมันควรจะตรวจให้ละเอียดกว่านั้น
ครับ ต้องถี่กว่าเดิม
แต่เราไม่ได้ติดตำหนิใครนะแต่ว่าเป็นคำแนะนำดูว่าน่าจะ
อ่า
มีความละเอียดมากกว่านี้มีการเปลี่ยนน้ำมันใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพความเป็นฉนวนมันก็ลดลง
อ่า ครับ
การนำความร้อนถ่ายเทก็ลดลงนะ
อ่า
ตรงนี้เราก็น่าจะ น่าจะมีจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
การตรวจวัดอุณหภูมิ ผมเห็นคุณอาจารย์สารก็แนะนำได้ดีนะในเว็บที่แชร์กันว่าให้ใช้ปืนอุณหภูมิวัดไปเนี่ยแต่มันก็เป็นหน้าที่ของผู้บริโภคอ่ะซึ่งการไฟฟ้าเองเนี่ยเขามีศักยภาพมากกว่าเขาก็ควรจะมีแบบติดตั้งเป็นพวก
อ่า อ๋อเหมือนแบบวัดประหลอดไอ้วัดอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยนะ
นั่นแหละไปเธอเขาก็แนะนำว่าท่านก็แนะนำว่าควรจะใช้วัดถ้าใครอยู่ใกล้วัดก็ดีนะแต่ว่ามันใครจะไปแนะนำใครจะไปวัดได้ตลอดทั้งวันเนี่ย
อ่า อ่า
ใช่ไหมทางการไฟฟ้าควรจะมอนิเตอร์เป็น real time เลย
ครับ
แล้วก็จริงๆระบบนี้มันก็ต่างประเทศเขาก็ทำอยู่นะ ติดตั้งวัดที่ขดลวดว่ามันร้อนขนาดไหน สมมติระบบอินเทอร์เน็ตดีครอบคลุมถึงทั่วกรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ
คน ไม่ใช่ว่าข้อมูลนี้ไปอยู่ที่การไฟฟ้าอย่างเดียว
ไม่ต้องรอให้คนเห็นควันให้ควันแล้วโทรไปแจ้งถึงมา
เนี่ย หน้าบ้านเราเนี่ย หม้อแปลงตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิขนาดไหนแล้ว การเตือนสึนามิเขายังเตือนกันได้ใช่ไหม
อ่า
ถ้าถึงจุดจุดหนึ่ง มันเกิดอุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ย
สัญญาณ
ส่งเสียงมาเลย
อ่า
ตีสองตีสามเห็นได้แล้วนะ
ครับครับ
ส่งสัญญาณแสงอะไรมาเนี่ย
อ่า
คือระบบ การวัดอุณหภูมิ real time แล้วก็เข้าไปยังศูนย์ของการไฟฟ้าเพื่อรีบส่งมาเช็คแล้วก็คนที่ดูในมือถือเนี่ยหม้อแปลงตัวนี้ที่หน้าบ้านเราเนี่ย
อ่า
อุณหภูมิเป็นยังไงเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องไป
ไม่ต้องไปจ่อเอง
คือมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ในระยะสั้นนะแต่ระยะยาวนี่คือน่าจะทางการไฟฟ้าน่าจะ
อ่า ครับ
support ตรงนี้
ครับไอ้คุณภูเบียร์เคยเห็นว่าตอนที่ลงพื้นที่ได้ฟังชาวบ้าน
ครับผม
ได้เล่าถึงหม้อแปลงลูกนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับผมเขาบอกว่าเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการ
เขาว่ายังไงบ้าง
เกิดการขัดข้องมาแล้ว
ตัวนี้ลูกนี้
ใช่ครับผม นะครับที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุ ครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับผม
แล้วตรงนั้นก็มีด้วยนะอีกหลายหลายหม้อด้วยนะหลายลูกด้วยนะ
ใช่ครับถ้าตรงข้ามกันก็ยังเห็นอยู่อีกประมาณสองหม้อนะครับ
อ่ะเดี๋ยวได้ผู้ชมดูภาพนะครับเป็นภาพการระเบิดของหม้อแปลงนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันนะครับระบบการทำงานเวลามันระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะและผลของมันได้เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันช่วงหน้าเรื่องใหญ่วันนี้ครับ